เวลาพี่จอยเขาดูพี่แนทเล่นเกมดึกแนทไม่นอนอีกเล่นกับใครว่านบอกพี่ว่านนอนได้แล้วแนททำไรเล่นอยู่กับใครกับคนนู้นคนนี้บ่นบ่นบ่นพี่แนทนอนได้แล้วเล่นเกมไปเล่นอยู่เล่นกับใครนะนนท์เล่นตามเล่น
มีเกี่ยวไหมมีส่วนไหม
ผมบอกว่ามีส่วนมาก
ยังไงอ่ะคุณเล่าดิ
รู้ไหมว่าวันนั้นอะที่คุณชวนผมเล่น Marvel Snap อะจบปุ๊บข้างๆผมพี่จอยที่นอนอยู่อะแอบโหลดมาเล่น เล่นตาม
อุ้ยแต่มันเล่นง่ายนะ
เล่นง่ายและทุกคนเล่นจริงจังด้วยนะ
อินฟลูเอนเซอร์เมียเขา
Soft Power ของจริง
ของจริงอ่ะกูแฉเลยมันอยากได้เลยนะตอนนี้มันต้องเข้าทางนั้นโดนละพี่อยากเล่น Marvel Snap จอยปกติเล่นเกมไหม
ไม่เล่น
จอยเล่นมาใน Marvel Snap
คือปกติอะจอยเล่นเกมพวกปาร์ตี้เกมเล่นอะไรที่เข้าใจง่ายๆแต่ Marvel Snap เนี่ยมันคือการ์ดเกม
ใช่
ที่มันมีแบบเรื่องของการบวกค่าพลังความสามารถพิเศษพี่จอยก็ศึกษา
สำหรับคุณผู้ดูที่อาจจะไม่รู้นะครับแต่ พี่จอยอ่ะชอบณนนท์
ครับ โอเคครับ พร้อมแล้วครับ